รู้หรือไม่คนรวยที่สุด 1% ของโลกกำลังครอบครองทรัพย์สินเกือบครึ่งหนึ่งของโลก และทำไมในวันที่คนทั่วไปรัดเข็มขัดแต่ Ultra Rich เหล่านี้กลับรวยขึ้นทุกวิกฤต เพราะสิ่งที่ต่างไม่ใช่แค่พวกเขามีเงินเยอะกว่า แต่พวกเขาใช้เงินต่างจากเราค่ะ ความต่างที่ 1 เวลาวิกฤตมาคนส่วนใหญ่จะคิดต้องเก็บไว้ก่อนไม่กล้าใช้ แต่ Ultra Rich จะคิดนี่แหละจังหวะทองใช้เงิน ตัวอย่างตอนโควิดปี 2020 คนแห่ถอนเงินจากตลาดหุ้น แต่วอร์เรน บัฟเฟตต์และกองทุนใหญ่ๆ กลับซื้อหุ้นบริษัทเทคช่วงที่ราคาดิ่ง ผลลัพธ์หุ้น Apple Microsoft พุ่ง 2-3 เท่าตัวภายใน 2 ปี หรือในช่วงวิกฤตอสังหาไทยราคาทรุด เจ้าสัวเจริญสิริวัฒนภักดี เป็นหนึ่งในนักลงทุนรายใหญ่ที่ช้อนซื้อ ทั้งที่คนอื่นไม่กล้าลงทุน ไม่ว่าจะเป็นที่ดินพาร์มแอเรีย และโรงแรมขนาดใหญ่ที่ขายทิ้งหลายพันล้าน ผลลัพธ์คือตอนเศรษฐกิจฟื้น เขากลายเป็นเจ้าของสินทรัพย์มูลค่าสูงที่สุดในประเทศไทย ความต่างที่ 2 คนทั่วไปใช้เงินเพื่อเอาตัวรอดค่ะ แต่คนรวยใช้เงินต่อเงิน จากเงินก้อนหนึ่งให้เป็นธุรกิจ เช่นสารัตน์รัตนวดี เริ่มจากธุรกิจโรงไฟฟ้า ใช้เงินต่อเงินลงทุนในโครงสร้างพื้นฐาน ธุรกิจโทรคมนาคม ท่าเรือ LNG ล่าสุดลงทุนต่อยอดไปถึงคริปโต ความต่างที่ 3 คนทั่วไปกลัวเสี่ยง แต่ Ultra Rich กลัวเสียโอกาสมากกว่า เช่นเวลาตลาดหุ้นตก คนส่วนใหญ่จะรีบขายเพราะกลัวขาดทุนเพิ่ม แต่คนรวยกลับถามตัวเอง นี่หรือเปล่าโอกาสซื้อของดีในราคาที่คนอื่นกลัว จะเห็นได้ว่าทุกวิกฤตเงินไม่ได้หายไปแต่มันเปลี่ยนมือและตอบคำถามที่ว่าทำไมคนรวยถึงรวยยิ่งขึ้น เพราะนอกจากทุนหนา พวกเขารู้อะไรที่เราไม่รู้ และพวกเขาทำอะไรที่เราไม่ทำนั่นเอง